คุณผู้ชมค่ะวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้นุ้ยอยากจะมาขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆรีวิวนะคะที่ได้มาจากคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะอันนี้เราซึ้งใจมากๆเลยเนาะจุดเริ่มต้นค่ะของคลิปนี้นะคะน่าจะมาจากนี่เลยค่ะ ตัวนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ดูอันนี้นะคะคุณลูกค้าท่านนี้ค่ะส่งมาบอกว่าขอบคุณผู้ผลิตคือคุณนุ้ยนะคะที่หายจากตับอักเสบแล้วพี่กินสองกระปุกนะคะกินพร้อมกับยาคุณหมอนะคะขอบคุณที่ทำให้พี่มีสุขภาพที่ดีขึ้น และเอ่อเพิ่งทราบค่าตับค่ะวันนี้นะคะก็คือจากหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะเหลือสามสิบปรบมือ
นี่ค่าตับอักเสบนะครับ ค่าตับอักเสบร้อยยี่สิบสี่นี่คือเยอะมากๆนะ อย่างผมตอนที่ตับตับอักเสบขึ้นน่ะ
อืม อ่าฮะ
ประมาณหกสิบห้า หกสิบกว่าเอง
เนี่ย
อืม
นี่คือนี่คือคือ คุณลูกค้าท่านเนี้ย
ค่าปกติคือไม่เกินห้าสิบ
คือ ค่ะ นุ้ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรา มันหัวใจมันพองโตมันแบบว่าเฮ้ย เรารู้แหละว่าเราตั้งใจทำของดีเนาะ
อืม
และยิ่งแบบว่าเออคุณลูกค้าไปทานแล้วอะทานแล้วช่วยในเรื่องสุขภาพและทำให้คุณภาพชีวิตที่ดีแล้วบอกว่าเนี่ยทำให้พี่มีสุขภาพดีขึ้นอ่ะ
อืม
นุ้ยแบบภูมิใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่านุ้ยตั้งใจมากๆใส่ทั้งส่วนผสมและวัตถุดิบที่ดีที่สุดนะคะบวกกับนวัตกรรมที่ทำให้ดูดดูดซึมง่ายนะคะทั้งคุรุคูมีนนะคะแล้วก็ตัวมีนางินะคะตัวมีนางิช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันนะคะลดภูมิแพ้ลดการป่วยนานนะคะแล้วก็การลดการอักเสบในระดับเซลล์ที่เราไปทำการทดลองกันมานะคะส่วนตัวนี้ค่ะคุรุคูมีนนะคะช่วยเรื่องอะไรช่วยเรื่องฟื้นฟูดูแลตับนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องลดโอกาสให้ไวรัสเนี่ยไม่มีโอกาสลงปอดเรา
อืม อืม อืม
นะคะหรือว่าฟื้นฟูร่างกายหลายๆคนบอกว่าตัวเนี้ยทานแล้วเนี่ยช่วยในเรื่องของการนอนหลับง่ายด้วยอ่า
อืมแต่อันเนี้ย จะเห็นผลชัดเลยก็คือตับอักเสบไตรกลีเซอไรด์นะครับ
ค่ะไขมันพอกตับ
คอเลสเตอรอล น้ำตาล
อ่า
ไขมันพอกตับ
ใช่นะคะแล้วยังมีอีกบางท่านก็บอกว่าจริงๆด้วยคูรุคูมีนเองเนี่ยช่วยในเรื่องของกรดไหลย้อนด้วยเพราะว่าตัวสารเคอร์คูมินอยด์ค่ะจะไปช่วยเรื่องของเอ่อแผลในกระเพาะอาหาร
อืม อืม
นะคะก็จะมีเนี่ยค่ะรีวิวนะคะเดี๋ยวนุ้ยรวบรวมให้คุณผู้ชมดูเนาะว่าเอ่อ มีรีวิวอะไรบ้างอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะทั้งกรดไหลย้อนเองนะคะแล้วก็นี่ท่านนี้ท่านนี้ว่าไงนะพ่อ
อันเนี้ยสุดยอดมากบอกไตรกลีเซอไรด์นะครับ กินยังไม่ทันหมดสองกระปุกเลยไปตรวจเลือดนะครับ ค่าไตรกลีเซอไรด์จาก สี่ร้อยสี่สิบ เหลือเพียงแค่ แปดสิบสี่ เท่านั้นเอง
โอ้ท่านนี้ก็สุดยอดค่ะ จริงๆท่านนี้ก็สุดยอดมาก
เกณฑ์คือหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ
ค่ะ
ลงมาเหลือแค่ แปดสิบสี่ คือกลับมาเป็นปกติแล้ว
ค่ะ ค่ะแล้วก็บอกยังบอกด้วยว่าผลเลือดด้านอื่นๆก็เป็นที่น่าพอใจด้วยเช่นเดียวกัน เนาะท่านนี้ท่านนี้ก็รับประทานควบคู่กับยาเช่นเดียวกัน
อืม
นะคะคุรุคุมีนนะคะควบคู่กับยาจาก
อันนี้คอเลสเตอรอลนะครับ
อือฮึ
จากสองสามร้อยสามสิบหกลงไปเหลือสองร้อยสามสิบสาม ก็ยังไม่ถึงกับปกติ แต่ก็แต่ก็เรียกว่าใกล้เป็นความจริงแล้วเพราะสองร้อยคือปกติ
ค่ะ ใช่นี่นะคะท่านนี้
แต่ไขมันสูงมากๆ
ใช่ นะคะมีอีกมีอีกมีอีก นี่อันนี้ไตกี
อ่านี่ไตรกลีเซอไรด์จาก
เขียนว่าค่าไตกี
ค่าไตรกลีเซอไรด์สองร้อยกว่านะครับ ลงมาเหลือแค่ร้อยเดียวก็คือกลับมาเป็นปกติเลย
นี่เป็นไงอะบอกเลยว่า ดีจริงๆนี่อันนี้ ไตรกลีเซอไรด์
ไตรกลีเซอไรด์จาก
จากสี่ร้อย
เหลือร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ เพียงหนึ่งเดือน
นี่ค่ะ อันเนี้ยไม่ใช่ยานะคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งว่าไม่ใช่ยานะคะแต่ว่าด้วยนวัตกรรมและสารสกัดที่เข้มข้นนะคะบวกกับสูตรลับเฉพาะนะคะของ Kenki นะคะว่าเอ๊ะตัวเนี้ยดีสารเนี้ยดีแต่ต้องกินคู่อะไรเพื่อเสริมประสิทธิภาพทำให้ร่างกายเนี่ยนำไปใช้แล้วก็ได้เห็นผลแบบนี้ตัวมีนางิก็เหมือนกันค่ะมีนางิเนี่ยจะช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะสร้างภูมิคุ้มกันลดอาการภูมิแพ้นะคะก็มีรีวิวจากคุณผู้ชมเช่นเดียวกันเนี่ยอย่างท่านนี้นะคะบอกว่าคือเกิดอาการคันขึ้นมานะคะเหมือนเป็นภูมิแพ้ผิวหนังนะคะก็บอกว่าพอทานไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกดีขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็นี่ท่านนี้บอกว่าเป็นภูมิแพ้เลยน้ำมูก มีน้ำมูกเวลามีน้ำมูกมันจะแบบหายใจไม่ค่อยสะดวกถูกไหมคุณผู้ชมเพราะเหมือนกับ ทางเดินหายใจตรงนี้มันจะบวมใช่ไหมคะก็บอกว่าเนี่ยค่ะหายใจได้สะดวกแล้วค่ะนอนหลับง่ายขึ้นด้วยนะคะนี่ อันนี้นะคะเนี่ยแหละค่ะมีอีกอ่ะ เยอะเลยนี่นะคะเป็นคุณพ่อนะคะอายุแปดสิบค่ะบอกว่าจะต้องทานยาแก้แพ้มาตลอด
อืม
นะคะแล้วพอทานมีนานิสีม่วงของเราเนี่ยนะคะอาการภูมิแพ้ที่เคยมีน้ำมูกตอนเช้าๆหายไปเลยอาการจามก่อนนอนก็ไม่มีตอนนี้คุณพ่อเลยมั่นใจและทานคู่กันเลยทั้งนี่เลยค่ะสีเหลืองและก็สีม่วงนะคะก็คือมีนางิและคูลูคูมีนค่ะบอกว่าดีจริงๆค่ะช่วยยืนยันอีกเสียง นี่ละค่ะก็เลยแบบว่าจากส่วนหนึ่งนะคะของ เอ่อความรู้สึกนะคะของคุณลูกค้าเราก็เลยวันนี้อยากจะมาขอขอบคุณนะคะ
นะครับ
คุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะที่ส่งรีวิวมาเป็นกำลังใจให้กับเราแล้วก็เป็นเครื่องยืนยันนะคะว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำนุ้ยเองกับครอบครัวเนี่ยตั้งใจทำสิ่งนี้จริงๆนะคะพอทำออกมาแล้วเห็นผลดีแล้วก็ช่วยให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะมีสุขภาพที่ดีขึ้นทางเราก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็จะทำสิ่งดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะ